ยามเช้าที่เงียบสงบ ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง บ้านไม้เรียงรายอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียว ชาวบ้านเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสวนและงานประจำวัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเรียบง่ายและธรรมชาติที่สวยงาม ชาวบ้านล้อมวงสนทนาใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขากล่าวถึงตำนานพรายตานี ในสวนกล้วยใกล้หมู่บ้าน สีหน้ากังวล และน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว สะท้อนถึงความเชื่อในสิ่งลี้ลับที่ยังคงฝังอยู่ในใจ ชัยชายหนุ่มผู้ไม่เชื่อในเรื่องผี เดินเข้ามายืนต่อหน้ากลุ่มชาวบ้านด้วยท่าทีมั่นใจ เขาประกาศว่าจะพิสูจน์ว่าตำนานพรายตานี เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ไม่มีมูลความจริง ชาวบ้านพยายามเตือนเขา แต่ชัยไม่สนใจ แสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า หมู่บ้านเริ่มเงียบสงัด บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นน่าขนลุก ท้องฟ้าถูกย้อมด้วยสีส้มและม่วง ก่อนจะมืดลง ชัยถือไฟฉาย เดินเข้าไปในสวนกล้วย ต้นกล้วยเรียงรายสูงใหญ่ ใบไม้สั่นไหวในสายลมยามค่ำคืน เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของบรรยากาศรอบตัว สายลมแรงพัดผ่าน ใบกล้วยส่งเสียงดัง ฟึบฟับรอบตัวชัย ความมืดเริ่มปกคลุม เขาส่องไฟฉายไปรอบๆ เพื่อหาสิ่งที่อาจเป็นต้นตอของเสียง ชัยหยุดเดินชั่วครู่ ใบหน้าของเขาเริ่มแสดงความกังวล ดวงตาคอยสอดส่องไปมา ราวกับเฝ้าระวังบางสิ่งที่อาจจะปรากฏตัว เขาสังเกตเห็นเงาร่างของหญิงสาวยืนอยู่ใต้ต้นกล้วยใหญ่ ใบหน้าของเธอถูกซ่อนในเงามืด ชัยค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ด้วยความสงสัย ชัยยกไฟฉายส่องไปที่ร่างนั้น ทันใดนั้นหญิงสาวก้าวออกมาจากเงา ใบหน้าของเธอสวยงาม แต่ดวงตากลับแฝงไปด้วยความเย็นชา หญิงสาวในชุดไทยสีเขียว ปรากฏตัวเต็มร่าง ผมยาวดำสนิทของเธอสะบัดไหวในสายลม ความสวยงามของเธอ กลับแฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว เธอหัวเราะเบาๆ เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วสวนกล้วย เสียงนั้นทำให้ชัยถึงกับยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัว ชัยพยายามถอยหลัง แต่เท้าของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขารู้สึกถึงลมหายใจ เย็นยะเยือกอยู่ใกล้ๆ ร่างของหญิงสาวพุ่งเข้าใส่ชัยอย่างรวดเร็ว เขาล้มลงบนพื้น ไฟฉายกระเด็นออกจากมือ ความกลัวเข้าครอบงำ จนเขาขยับตัวไม่ได้ ชัยนอนอยู่บนพื้น ขณะที่หญิงสาวลึกลับ โน้มตัวลงมา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เสียงลมหายใจ ชวนขนลุกดังอยู่ใกล้หูของเขา เธอกระซิบใกล้หูของชัยว่า อย่าลบหลู่ข้า น้ำเสียงเย็นชา และน่ากลัว เสียงนั้นก้องในหัวของเขา ราวกับเสียงจากโลกวิญญาณ ทุกสิ่งรอบตัวชัยดับมืดลง เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านสวนกล้วย และความเงียบงันที่น่าขนลุก รุ่งเช้า ชาวบ้านพบชัยหมด สติอยู่ข้างสวนกล้วย พวกเขามุงดูด้วยความกังวล บางคนพยายามปลุกเขา ขณะที่บางคนหันไปมองสวนกล้วยด้วยความกลัว ชัยฟื้นขึ้นมาในหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวที่เขาเผชิญในสวนกล้วยให้ชาวบ้านฟัง เสียงของเขาสั่นเครือ ด้วยความหวาดกลัว ทุกคนฟังอย่างตั้งใจ และมีสีหน้ากังวล ชาวบ้านช่วยกันติดตั้งป้ายไม้ที่เขียนว่าห้ามเข้าไว้หน้าสวนกล้วย พวกเขาสาบานว่าจะไม่เข้าไปในสวนนี้อีก เพื่อความปลอดภัย ภาพสุดท้ายเผยให้เห็นสวนกล้วยในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ใต้ต้นกล้วยใหญ่ ปรากฏเงาร่างเลือนรางของหญิงสาว ลึกลับ แสงจันทร์ส่องรางๆ เพิ่มความลึกลับที่ยังคงอยู่